เดี๋ยวนี้บอก คุณแม่รู้ไหมเนี่ยว่ากรี๊ดดังขนาดนี้เนี่ย แม่ไม่รู้ใช่ไหมเธอ
ไม่อยากจะบอกในซีรีส์เขาไม่ได้เป็นผู้ชายนะเนี่ย
เอาเขาเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เขาเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เล่นเป็นผู้ชายที่มีความรักผู้ชายที่มีความรัก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนผู้ชายผู้ชายที่มีความรักมันไม่เคลียร์รักใครรัก
คือในเรื่องที่ดูเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเขาก็แอบแบบแอบมีใจให้กับผู้ชายด้วยกัน
อุ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อุ้ย
นี่อะไรอะใช่อะไรอ่ะตัวเอง ใช้ดังมากเลยอ่ะ
เลยอยากจะรู้ว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยโน่ชอบผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
เออโน่เอาจริงเลยชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะตอบก่อนจะตอบก่อนจะตอบขอเสียงเชียร์คนที่อยากให้โน่ชอบผู้หญิงเลยค่ะ ดังดังดังประมาณหนึ่งดังประมาณหนึ่ง
ยังยังยังมีอีกขอเสียงคนที่เชียร์โน่ให้ชอบผู้ชายด้วยกันหน่อยเร็ว พูดเลยโน่ชีวิตชีวิตเองลำบากแล้วหลังจากนี้
ปวดหัวแล้วตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยน้องน้องเลือกดีๆเว้ยเออเราเลือกต้องเลือกแล้วล่ะ
เออ เออ เอาเป็นว่าให้เขาเดากันเองเดี๋ยวว่าโน่ชอบอะไร
เออ
เอาไปจิ้นกันเองแล้วกัน
เออ เออเดี๋ยวไม่พูดแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างงี้พี่ว่าเหมาเหมาสองไปเลยแล้วกันนะ
ทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่คืออย่างงี้พี่วันนี้เนี่ยนอกจากน้องมีความสามารถในการร้องเพลงและทั้งคู่เนี่ยเป็นนักแสดงทั้งคู่เราหากิจกรรมอะไรทำกันนิดนึงดีไหม
เนี่ย ครับ ใช่ เออกิจกรรมดีกว่า
เออ กิจกรรมดีกว่า
ทำอะไรครับ
ทำอะไรดี
ทำอะไรดีเล่นเล่นละครกันได้ไหม
เออเล่นละครอยากเล่นละครแบบซีรีส์เดี๋ยวพี่พูดกับเอง
โอเคครับผม
อันนี้เป็นโน่เขาเป็น character ในเรื่องอยู่แล้วอันนี้เป็นคนที่โน่แอบชอบ อ่า
ไปละ
อันนี้เป็นแฟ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 นโน่ที่เป็นผู้หญิง
ปะ
เฮ้ย
อ่ามีเทชชูด้วยอ่าพี่ไม่ต้องพี่ไม่น่ามันเหรอลูกหรือไงนะโอเค
เดี๋ยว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 พี่แมนพี่แมน
ครับผม
เอางี้เดี๋ยวขอเป็นพี่เป็นผู้กำกับแทนนะเป็นเป็นแฟนกับโน่ก่อนนะ
จะดีเหรอน้องๆเขาไม่อยากให้เล่นพี่หน้าโหดอ่ะจะเล่นได้เหรอ
ใครอยากดูพี่แมนเล่นละคร
ฮะ
มีคนชมเอ้ย
อะไรนะ
เป็นเป็นแฟนกับโน่นะ
อ่ะพี่เป็นแฟนน้องอ่ะแล้วคนเนี้ย
คนที่โน่แอบชอบ
เป็นคนที่
อ๋อโอ้โหตายแล้วโบ๊กแบ็กเมลเทน
โอ้ยตายแล้ว รักสามเศร้า
ตายแล้ว
อ่ะลองเล่นดูลองเล่นดูไหม
ลองเล่นดูลองเล่นดูฉากนี้
อ่ะ สมมติว่า
เริ่มต้นที่
กำลัง
กำลัง
ก้มลงผูกเชือกรองเท้า
อันนี้กำลังผูกเชือกเท้าอยู่
โน่ไปเที่ยวมากับแฟนเดินมาเจอพอดี
อ่ะ โอเค
อ่า
พี่คือแฟนโน่ใช่ไหมสรุป
ใช่ครับ
แล้วพี่เดินมาเห็น
ได้
อ่าในในใน
เอ๊ะชอบตัวชอบตัวกูได้เท่าไหร่เนี่ย
ในขณะที่
อุ้ยมีคนผูกรองเท้าอยู่
อย่าอย่าไปโดนมันค่ะที่รักอีนี่มันเหมือนบุ้งทะเล
อุ้ย เข้ามากับตัวจริงด้วยดูสิ
เออเธอโน่ชอบอีนี่เหรออีเห็ดสดเนี่ย
อุ้ย มาว่าฉันได้ยังไงยะ
อะไรนะ
มาว่าฉันได้ยังไงยะ
เธอหนังหน้าดูสิหนังหน้าเธอหัวยังเกลียดอยู่เลย
อุ้ย
โนโนกำลัง enjoy กับสองสองนาง
ตาย
เออเออพี่ว่าพอมันเสียภาพพจน์พี่นะครับ
นี้มาก
มันไม่ได้อะเนี่ย
จากนอกครับอ่ะขอบคุณมากประมาณนี้
อ่าประมาณนี้นะคะ
มีอย่างอื่นไหมมีอย่างอื่นไหมน้องออนวันนี้
วันนี้อาจจะต้องปล่อยตัวโน่เร็วสักนิดนึงเพราะว่าวันนี้เห็นว่ามีไปเดินแบบเออ
เดินแบบ
เดินแบบ
ไม่ให้ไม่ให้ไป
ไหนไหน
ไอ้นี่ก็เหมือนกันได้ข่าวว่าจะไปเดินแฟชั่น
ผมเนี่ยมีงานเปิดบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่แถวพระรามสี่
มึงเล่นเองนะไม่ต้องให้พี่เล่นเลยสิไม่ต้องให้ตบเลยบอกมาแล้ว
เดินแฟชั่น
อ๋อเดินแฟชั่น
อ๋อหมายถึงว่าเดินแฟชั่นแฟชั่นแบบแต่ง
นี่
แฟชั่นโชว์เหรอ
ตัวแฟชั่นโชว์
พี่แมนก็ไปแฟชั่นเหมือนกันไปเดินแฟชั่นใช่ไหม
เออ แฟชั่นโชว์เหรอครับ
แฟชั่นโชว์เหรอ
แฟชั่นไอแลนด์ โอ้โห
เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ช้อปปิ้งเลยทำไมมันเงียบเงียบ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอย้อนเวลาวิ่ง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 นะเมื่อกี้
เราข้ามไปน้องออน
ข้ามไป
ข้ามไป
เดี๋ยว
ข้ามไป
ข้ามไป
น้องโน่ต้องรีบไปแล้ว
รีบ
อ่า
แต่แต่ก่อนที่จะไป
ไปรีบไป
ครับผม
ก่อนที่จะไป
ผมจะไปขายเสื้อก่อน
อ่า
อ่า อ้าว
คนที่กิ๊กกี้อยู่เนี่ยถ้าไม่ซื้อนะโดนนะ
เออ
เออเออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ กัปตันเดินเข้ามา